ไม่ให้เป็นการเสียเวลาพบกับคุณอ้อมอินคาครับ
สวัสดีครับโอ้ ยังไม่หลับใช่ไหมครับ หลับยังครับ หลับแล้ว <laughs> เมื่อกี้มีพี่น้องที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรหมอลำนิดหน่อยใช่ไหม ผมผมไม่ได้หมอลำผมลำหมอ ก็ จริงๆไม่ได้ ไม่ได้มีความประสงค์อะไรเลยนะครับวันนี้แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยแต่ว่า รักชาติครับ รักชาติไหมครับ <laughs> โอเคมีเพลงมาฝากนะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะ ร้องกันได้ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ ในเต็นท์ด้วยในเต็นท์ เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ฝั่งไซด์วอล์กนะครับฟังอะไรตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าไม่มีลำโพงด้านข้าง แต่ตอนนี้ไซด์วอล์กน่าจะช่วยผมหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวมีน้องๆที่เป็นนักดนตรีที่ เขา เอ่อเกิดเกิดก่อนผมนิดหน่อยเขาอาจจะเล่นไม่ได้ แต่ว่า เดี๋ยวเขาจะก้อมแก้มกันไป แต่คิดว่าทุกคนที่นี่น่าจะร้องได้นะครับ จากคนคนที่เคยมีใจกันอยู่ เปลี่ยนไปเป็นไม่มีเยื่อใยต่อกัน อยากลืมลืมทุกสิ่ง ลบล้างเรื่องวันวาน หากเราไม่เห็นกันคงลืมกันได้ หนักใจตรงที่ความจำเป็นบางอย่าง กดดันทำให้เราเจอกันต่อไป ยิ่งเจอใจยิ่งเจ็บ มันทรมานเกินไป ห่างกันไปไกลมันยังดีกว่า อ่ะพร้อมกัน คนที่รัก นานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไปไปไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ เจ็บปวดเสมอ ที่ต้องเจอกัน เอ่ยปากต่อกัน เหมือนคนใหม่ จำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจกับคนไม่เคยรักกัน อ่ะเดี๋ยวช่วยกันโซโล่ โอ้มีแค่ตรงนี้เอง ตืดตืด ตืดตืดตืด ตืด ตืดตืดตืด ตืดตืด ตืด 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 อ่ะพร้อมกัน คนที่รัก
ดังๆหน่อยครับ วัยรุ่นร้องดังๆหน่อยจ้า
เจ็บสักเท่าไหร อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ จบไป ไปไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่อ้อมหน่อยครับ นะฮะยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับเพลงเพลงนี้กี่กี่ปีแล้วครับพี่อ้อม กี่ปีแล้วพี่เพลงนี้ ฮะ สองปี ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือดังครับพี่อ้อมอินคาครับ